คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ในตอนนี้เราเห็นคลิปในโซเชียลมีเดียนะครับเราแทบจะบางคลิปแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนคือ AI อันไหนคือคลิปจริง ตอนนี้ล่าสุดครับตำรวจไทยต้องบอกว่านำโดยสารวัตรแจ๊ะคุณผู้ชมครับไปบุกจับกลุ่ม 4 สแกมเมอร์ที่มีการกบดานในเมืองไทย คือเขาหนีจากการจับกลุ่มที่กัมพูชาก่อนคุณผู้ชมครับเป็นชาวจีน 4 คน หลังจากนั้นก็มากบดานในเมืองไทย แต่พฤติการของเขาที่มันน่าตกใจไปกว่านั้น แล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนด้วยก็คือ เขาใช้วิธีการก็คือหลอกนะครับให้ผู้เสียหายเนี่ยถ่ายรูปภาพส่วนบุคคลในการยืนยันตัวตนแบบหน้าชัดๆเลย หลังจากนั้นครับเขาทำระบบแบบ AI เพื่อไปหลอก AI อีกทีหนึ่งคือหมายความว่าอะไร เขาใช้หน้าเรานี่แหละครับมาผ่านระบบ AI แล้วก็ไปหลอก AI ของธนาคารที่ชื่อว่า KYC เพื่อที่จะเป็นการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันตัวบุคคล ปรากฏว่าตำรวจไทยจับกุมได้คุณผู้ชมครับตำรวจก็อึ้งเหมือนกัน ว่าทำไมถึงว่าตอนนี้สแกมเมอร์ทำไปได้ขนาดนี้แล้ว ถือว่าเป็นการตัดตอนคุณผู้ชมครับ จีนหลอกจีนหรือว่าฟอกเงินหลอกลวงเพื่อนร่วมชาติ 4 สแกมเมอร์ครับ เดี๋ยวผมเล่าพฤติการของแก๊งให้ฟังนะฮะคุณผู้ชมครับว่าเขาใช้วิธีการทำกันอย่างไร นี่คือวินาทีบุกจับกลุ่มที่นำโดยสารวัตรแจ๊ะหรือพันตำรวจตรีทันพีรสิทธิ์จุนพิภพนะครับสารวัตรกองกำกับการสืบสวน 3 กองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจนครบาลพร้อมด้วยตำรวจนครบาล 5 ที่นำกำลังไปบุกตรวจค้นคอนโดหรูหลังดังกล่าวในพื้นที่ซอยสุขุมวิท 16 เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครใจกลางเมืองเลยครับเรียกว่าติด BTS เลยทีเดียวจับกลุ่ม 4 สแกมเมอร์ที่เป็นชายชาวจีนอายุ 21-29 ปีพร้อมกับยึดของกลางไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอเพื่อสแกนหน้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครับและที่สำคัญเครื่องที่ทำการดูดข้อมูลทางการเงินนี่คือพฤติการของเขานะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเขาใช้วิธีการยังไงเขาดูดข้อมูลคุณผู้ชมครับผ่านระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็นำเงินเนี่ยออกไปเก็บไว้ที่กัมพูชาแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยหนีการถูกจับกุมจากกัมพูชาอยู่นะแล้วก็มาหลบหนีอยู่ในประเทศไทยคุณผู้ชมครับทีนี้พอช่วงระหว่างจับกุมตัวเนี่ย สารวัตรแจ๊คก็เห็นห้องดังกล่าวที่สแกมเมอร์ 4 คนเนี่ยเขาใช้เป็นห้องวอร์รูมเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยยังเปิดค้างอยู่อย่างที่บอกตำรวจไทยเนี่ยถึงกับอึ้งนะเพราะไม่คิดว่า วิธีการของเขาเนี่ยมันจะไปไกลขนาดนั้นแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับมันจะมีโทรศัพท์มือถือตั้งเอาไว้แล้วก็หันหน้าเข้าไปที่จอคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือคือระหว่างการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารและคอมพิวเตอร์นี่คือหน้าของผู้เสียหายนะคุณผู้ชมครับเป็นเหยื่อที่ทางแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยไปหลอกมาอีกทีหนึ่งให้เขาเนี่ยถ่ายภาพยืนยันตัวบุคคล แล้วปรากฏว่าเขาก็เอามาเข้าคอมพิวเตอร์ครับและใช้ AI คุณผู้ชมดูสิให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสั่งให้ทำการกระพริบตาอ้าปากหันซ้ายหันขวารูปจริงนี่คือทางขวามือนะครับเป็นรูปที่อยู่นิ่งๆยืนยันตัวตนแบบนิ่งๆแต่ตอนนี้เองระบบคอมพิวเตอร์ของ KYC ของธนาคารเนี่ยคือ Know Your Customer เขาจะใช้วิธีการยืนยันตัวบุคคลอย่างใครที่เคย ลงคนละครึ่งพัดน่าจะพอเข้าใจกันคือต้องหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังแล้วก็มีการกระพริบตาถี่ๆอะไรประมาณนี้หรือดึงเข้าดึงออก ตอนนี้เองไม่ต้องใช้ตัวบุคคลแบบนั้นแล้วนะครับเอามาทำการตัดต่อด้วยระบบ AI แล้วก็หลอกคุณผู้ชมครับในการยืนยันตัวบุคคลของระบบธนาคารเรียกว่ากระบวนการนี้อันตรายเป็นอย่างมากเพราะทำให้ผู้เสียหายเนี่ยกลายเป็นผู้ต้องหาได้อย่างง่ายดาย พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองนำปฏิบัติการนี้ด้วยตัวเองนะครับพร้อมกับสารวัตรแจ๊ะที่วิ่งเข้าไปบุกจับกุมแล้วก็ยังมีพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและแน่นอนนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดอย่างที่บอกหลบหนีการถูกจับกุมจากกัมพูชาและเข้ามาในประเทศไทยผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อประมาณ1เดือนที่ผ่านมาโดยใช้วีซ่านักท่องเที่ยวชาวจีนคำถามอยู่ที่ว่าผมเชื่อเลยตอนนี้เดี๋ยวใครฟังข่าวอยู่น่าจะบอกว่าเป็นยังไงล่ะฟรีวีซ่าวีซ่าฟรีไม่ตรวจสอบประวัติบุคคลกันเลยให้หลบหนีเข้ามาในเมืองไทยคุณผู้ชมครับกราบเรียนแบบนี้นะฮะว่าตอนที่เขาหลบหนีเข้ามาเนี่ยยังไม่มีหมายสากลหรือว่าอินเตอร์โพลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในการเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเขาใช้วีซ่านักท่องเที่ยวตำรวจตม.เองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาจะเป็นสแกมเมอร์แต่แน่นอนเมื่อเรามีเบาะแสแบบนี้แล้วหรือพฤติการนะครับของกลุ่มคนร้ายแบบนี้ใครที่เห็นแล้วคุณแจ้ง191เลยครับพฤติการคือดูง่ายๆเป็นคนจีนที่เพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่แล้วมาเช่าคอนโดหรูและแน่นอนครับเขาจะไม่ค่อยออกจากบ้านหรอกจะอยู่ในห้องอย่างเดียวเพื่อที่จะทำงานหลอกเป็นสแกมเมอร์ทีนี้มาถึงเรื่องของค่าจ้างครับเขาบอกว่าเขาได้รับเงินมาจากบอสชาวจีนที่ตอนนี้ยังคงอยู่ที่กัมพูชาอยู่นะครับโดยได้รายได้ประมาณเดือนละ
ครับ
20,000 ถึง 30,000 หยวนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 130,000 บาทหากทำสำเร็จเกินเป้าหมายก็ได้รับเงินพิเศษเพิ่มอีกดูสิฮะช่วงจังหวะบุกจับกุม คอนโดมันหรูนะคุณเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับห้องมันมีหลายห้องครับแล้วมันใหญ่มากเอาจริงเนี่ยมองเผินๆอาจจะกลายเป็นเพนท์เฮาส์แล้วด้วยซ้ำนี่คือพฤติกรรมของคนร้ายครับคุณผู้ชมที่ตำรวจเองก็พยายามที่จะหาเบาะแสแล้วก็จับกุมอยู่นั่นเองครับ
ครับ ครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้อีกหนึ่งข่าวเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ หลายประเทศรวมไปถึงในระดับนานาชาติก็เริ่มที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องของสแกมเมอร์มากยิ่งขึ้นที่บอกว่าเป็นข่าวใหญ่ก็คือณเวลานี้เนี่ยธนาคารต่างๆนะครับรวมไปถึงสถาบันการเงินหรือแม้กระทั่งนะครับคือผู้ให้บริการสายการบินต่างๆตอนนี้ก็เริ่มได้มีการส่งอีเมลแจ้งเตือนนะครับเนื่องจากว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยเข้าไปนะครับเจาะนะฮะหรือว่าแฮ็กระบบต่างๆอันนี้ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่พอสมควรแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยอย่างก่อนหน้านี้ธนาคารหลายแห่งก็ได้มีการส่งข้อความส่งอีเมลแจ้งเตือนนะครับอย่างเช่นให้เราเนี่ยสามารถในการที่จะกำหนดวงเงินในการสแกนใบหน้าในเบื้องต้นได้อย่างเช่นตอนแรกเนี่ย
อืม โอ้โห อืมอืม
อาจจะอยู่ที่วงเงินประมาณ 50,000 บาทเราสามารถที่จะปรับลดลงมาอย่างเช่นเหลือ
อืม
10,000 หรือเหลือ 5,000 บาทก็ได้คือถ้าเกิดว่าเราจะมีการโอนเงินมากกว่าวงเงินที่เราตั้งเอาไว้อย่างเช่นเราตั้งไว้ 10,000 สมมุติเราจะโอนเกิน 10,000 เนี่ยนะครับหรือสแกนจ่ายเกิน 10,000 เราก็จะต้องมีการสแกนใบหน้าของตัวเองทุกๆครั้งนี่นะครับก็ถือว่าเป็นการป้องกันในขั้นต้นระดับหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มิจฉาชีพเรียกว่าเจาะเข้ามาในบัญชีของเราแล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีของเราได้ง่ายจนเกินไปเนี่ยฮะก็สามารถที่จะเข้าไปกำหนดวงเงินกันได้ทุกธนาคารสามารถที่จะกำหนดได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ
อืม คือตอนนี้ต้องใช้คำว่ามันไปกันใหญ่แล้วนะคุณนั่นนะ เพราะว่าแก๊งสแกมเมอร์เองคุณผู้ชมครับเขาก็เปลี่ยนไปตามรูปแบบเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
มันเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ AI เนี่ยเอาจริงๆ ก็หวังว่าทางผู้ให้บริการอย่างธนาคารเองตอนนี้ในประเทศไทยนะ อย่างประเทศไทยก็ได้มีการออกกฎนะครับที่ให้พรบธนาคารเนี่ยต้องรับผิดชอบร่วมด้วยถ้าใครที่โดนหลอกโดยแก๊งสแกมเมอร์คุณผู้ชม
อืม
แต่ตอนนี้เองเนี่ยอย่างที่บอกเห็นไหมครับ เขาเป็นการยืนยันตัวบุคคลด้วยการใช้ AI ไง ซึ่งยังไงล่ะคุณ มันก็เหมือนจริงซะเหลือเกินนะครับ แต่บอกคุณผู้ชมก่อนว่าในตอนนี้เนี่ยเขาหลอกคนจีนด้วยกันอยู่นะ ยังไม่ได้มาถึง คนที่ถูกหลอกเป็นคนไทย แต่ก็ไม่เกินจริงหรอกที่อนาคตจะกลายเป็นคนไทยอ่ะคุณผู้ชมครับ
ครับ อืม ครับแล้วผมก็ขอชื่นชมอย่างทางการเมียนมาหรือพม่าก็ได้มีการระเบิดตึกนะครับซึ่งใช้เป็นฐานปฏิบัติการของสแกมเมอร์อย่างต่อเนื่องนะครับเบื้องต้นเนี่ยระเบิดไปเป็น10ตึกแล้วนะครับคือระเบิดตุ้มตามไปเลยคือทำลายไปเลยเรียกว่าเป็นการตัดแข้งตัดขาแล้วก็ตัดวงจรของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทีนี้เนี่ยหันกลับมาดูประเทศไทยของเรานะครับอย่างหลายฝ่ายก็พยายามที่จะเรียกร้องให้จริงจังและจริงใจนะครับในการที่จะปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็
อืม อืม ใช่ อืม อืม เห็น อืม
ในด้านหนึ่งนะก็ลงพื้นที่ในการปราบอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ
เห็นว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา 10 กว่าตึกใช่ไหมครับรายงานล่าสุดเมื่อเช้าคุณอั้นเมียนมา
อืม
150 ตึก โอ้โห เยอะมาก
ครับ
ผมตกใจผมอ่านข่าวเมื่อเช้านี้โอ้โหเยอะจริงๆคุณผู้ชมแต่ในไทยคือยังไม่ค่อยมีตึกอะไรขนาดนี้จะเป็นห้องประมาณนี้ก่อนแล้วก็ตำรวจจับกุมเดี๋ยวคนบอกว่าอ้าวในไทยไม่ระเบิดตึกบ้างเหรอคือในไทยมันยังไม่มีตึกแบบนี้อยู่
ครับ
คือก่อนหน้านี้พม่าเขาปล่อยปละละเลยกันมาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับอย่างในไทยเนี่ยหลายคนก็นะครับตำหนิก็คือมีแต่ประชุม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 นะครับแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยปราบปรามสักเท่าไหร่เนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นละกันเป็นนิมิตหมายอีกครั้งนะครับในการที่จะเดินหน้าปราบปรามอย่างเข้มข้นแล้วก็จริงจังต่อไปนั่นเองครับ
ครับ
ข้อมูลอะไรถึงได้เข้ามาตรวจที่เนี่ยค่ะ
ครับก็ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับรวมทีนะครับ ก็ได้สั่งการนะครับตำรวจทุกภาคส่วนให้จัดการสืบสวนหาสแกมเมอร์นะครับทุกอย่างทุกมิตินะครับอันนี้ก็เป็นผลการปฏิบัติงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่ได้ทำการสืบสวนในพื้นที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ สำหรับเคสนี้เป็นแก๊งคนจีน4คนนะครับที่มาทำเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งสแกมเมอร์นะครับเรียนว่าที่นี่จะไม่ใช่เป็นเหมือน call center ที่ใช้โทรคุยนะครับแต่จะเป็นส่วนของเรื่องของการเงินนะครับการเงินก็คือเขามีอุปกรณ์นะครับโทรศัพท์จำนวนมากมีคอมพิวเตอร์หลายเครื่องนะครับมีระบบ อินเทอร์เน็ตมีเว็บURL ที่สามารถใช้ในการใช้แอปพลิเคชันเนี่ยในการจัดการ กับ การเงินการโอนเงินการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับของพวกแก๊งสแกมเมอร์นะครับสำหรับเคสนี้จะเป็นกลุ่มที่ใช้หลอกคนจีนโอนเงินคนจีนนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เทคโนโลยีของเขาเนี่ยเขาสามารถทำ generate วิดีโอนะครับที่ใช้ในการเปิดบัญชีออนไลน์ใช้โอนเงินออนไลน์นะครับเขาสามารถเอาภาพปกติเนี่ยภาพนิ่งเนี่ยนะครับของคนบุคคลไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามนะครับมา generate เป็นวิดีโอนะครับแล้วก็เอากล้องวิดีโอเนี่ยเอากล้องหน้ามือถือเนี่ยสามารถดูจากวิดีโอที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วสามารถสั่งโอนเงินได้นะครับก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีของแก๊งสแกมเมอร์ที่ทำให้เรา ก็คงต้อง เข้าใจเขาแล้วก็ไล่ตามเขาต่อไปนะครับเดี๋ยว เราต่อไปเนี่ยผมขออนุญาตนำไปดูที่ของจริงเลยนะครับว่าเป็นยังไงครับ
ซึ่งเป็น เครือข่ายของสแกมเมอร์ทั้งหลายครับกลุ่มนี้ก็คือมีหน้าที่ทำก็คือมาเอาภาพรายละเอียดบัตรประชาชนหรือธนาคารนะครับมาเปิดบัญชีออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันโดยที่ตัวเองเนี่ยทำ AI ตัดต่อรูปนะครับจากภาพปกตินะครับมาทำให้เคลื่อนไหวนี่ใครสื่อช่วยมา เนี่ยครับเขาจะได้รูปกันมาจากเทเลแกรมนะครับในกลุ่มคนร้ายด้วยกันแล้วก็ส่งมาฝ่ายนี้ก็มีหน้าที่ผลิต AI ตอบรับกับแอปพลิเคชันที่จะต้องให้เรา ขยับหน้าตาอ้าปากหรือว่าพยักหน้าเพื่อให้สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้ใครถือช่วยนะ那个动一点吧ไหนก็照片去把动的เนี่ยครับนี่คือผลผลิตที่เขาผลิตแล้ว แล้วก็ใช้อันนี้ครับในการเปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็ใช้ฟอกเงิน หรือเปลี่ยนแปลงเป็นคริปโต หรือเป็นอย่างอื่นต่อไป นะครับ โดยอันนี้คือโต๊ะผลิต AI ซ้อนหลอก AI ของแบงค์นะครับอันนี้คือโต๊ะที่เป็นส่วนที่เป็นเรื่องการเงินที่จะโอนต่อ ครับ
จริงๆการเช่าไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับหมายถึงว่าชาวต่างชาติเนี่ยคนจีนคนฝรั่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขามาเช่าเนี่ยเขาก็มาเช่าได้นะครับ ก็ถามว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนทำผิดเนี่ยก็จะแทรกซึมอยู่ในคนที่ไม่ได้ทำผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็คงต้องใช้วิธีทุกวิถีทางของการสืบสวนนะครับที่จะทำให้ระบุพวกนี้ได้นะครับเคสนี้ก็เป็นตัวอย่างเคสหนึ่งที่ จริงๆแล้วไม่ง่ายเลยที่จะหาที่ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าชุดสืบสวนของนครบาลเนี่ยก็ทำจนสำเร็จนะครับก็เรียนว่า เราต้องพยายามอย่างที่สุดนะครับทำทุกอย่างเท่าที่เราทำได้ไม่ว่ามีข้อมูลจากคนอื่นจากการสืบสวนเองหรือว่าบางทีอาจจะชาวบ้านคนไทยเราจะเป็นหูเป็นตาเห็นอะไรผิดปกติก็รายงานมานะครับเราก็เมื่อได้ข้อมูลเราก็จะมาเข้ามาทำการสืบสวนตรวจค้นจับกลุ่มเหมือนอย่างที่เคสนี้เกิดขึ้นครับเรียนว่าผสมหลายอย่างนะครับหมายถึงว่า มีทั้งเรื่องการสืบสวนด้วยมีทั้งเบาะแสด้วยอะไรด้วยก็เราก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยเพราะว่า เป็นเทคนิคทางการสืบสวนครับ
อันนี้จีนหลอกจีนป่ะครับ
จีนหลอกจีนครับใช่ครับ
และจากการตรวจสอบมีประเทศอื่นด้วยไหมครับ
เบื้องต้นเนี่ยเป็นจีนหลอกจีนครับแล้วก็เป็น part แค่เรื่องของการ ทำเอา AI มาทำวิดีโอขยับหน้านะครับแล้วก็การโอนเงินนะครับ มีแค่ part เดียวนะครับแล้วก็เป็นหลอกจีนนะครับหลอกจีนเท่าที่เรามีข้อมูล นะครับ แล้วก็คนพวกนี้เนี่ยอายุประมาณสัก20กว่าเองนะครับก็บางคนก็เรียนจบมหาลัยบ้างจบม.6 บ้างนะครับแล้วก็อายุยังน้อยนะครับ มาจากเมืองเดียวกันเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ว่ามาจาก มาเลเซียเนี่ย1คนแล้วก็มาจากกัมพูชา3คนนะครับเราก็เชื่อว่าเขาก็เคยไปทำในที่ประเทศเพื่อนบ้านเรามาแล้วแล้วพอทำเป็น ก็ตอนนี้ขยับไปอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วที่มีอินเทอร์เน็ตเขาก็ทำงานได้ ครับ
อันนี้แล้วข้อมูลเขามาจากไหนครับ
ข้อมูลผ่านเทเลกราฟมาครับ
เทเลแกรม
ครับเขาก็เราสอบถามแล้วว่าบอสคุณคือใครอะไรไงก็เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ปักใจเชื่อนะครับแต่ว่าเราคงต้องมาขยายผลต่อไปวันนี้คือการตรวจค้นจับกุมแล้วก็ยึดของแล้วก็ไปทำ